ใช่เรา record กันแล้ว สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศจันทร์ศรีนะยินดีรับกลับเข้าสู่ช่วง long play นะครับ ที่เราจะทดลองเล่นเกมกันแบบยาวๆ ไม่มีตัดไม่มีคั่นนะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับ Call of Duty Black Ops 7 Open Beta นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วมีเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องพูดก่อน นี่น่าจะเป็นปีที่ 4 ของผมแล้วบางที่ทำอะไรแบบนี้นะครับ คือเรา กลับมาเล่นบนเครื่อง PlayStation นะครับ ต้องบอกว่าเป็น PlayStation 4 ด้วยนะครับ เจ้าเครื่องนี้อายุเกือบจะ 10 ขวบแล้วนะครับ น่ารู้สึกจะ 9 ขวบเศษๆได้แล้วครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ disadvantage นะ ก็คือเหมือนกับ เสียเปรียบเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของฮาร์ดแวร์อะไรพวกนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนสังเกตนะตอนนี้นะครับ คือเรา record กันอยู่ด้วยความละเอียดสูงสุดที่เราทำได้แล้วบนเครื่องนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเรื่องแสงและเงาเนี่ยมันน่าจะต่างกับทาง PC หรือว่าเครื่อง PlayStation 5 ที่เป็น current gen นะฮะ ต้องบอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ค่อนข้างจะมีmoment นิดนึงนะ มีเรื่องของ emotion นิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเล่น Call of Duty แบบ cross platform นะฮะ คือจะเล่น 4 กับ 5 ด้วย เนื่องจากว่ามันมี trophy ของทั้งสองฝั่งเนาะ ซึ่ง นี่จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะ support ในเครื่อง last gen นะครับ ผมรู้สึกว่า PS4 เนี่ยมัน out of date มานานแล้วนั่นแหละ ก็ต้องบอกตามตัวว่ามันนานมากแล้วนะครับ ที่มันจะเล่น Call of Duty หรือว่าเกมใหม่ๆ ไม่ไหวนะครับ ซึ่งนะ นี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันนะฮะ Hardcore คงไม่ไหว เอาธรรมดาก่อนแล้วกันนะ นะตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะพยายาม 60 FPS ให้ได้มากที่สุดนะฮะ มันไม่มีทางที่จะ 60 ตลอดเวลาหรอก แล้วผมเองก็ไปลอง Training Cross มาแล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ โหลดบางอย่างไม่ทันพอสมควรเหมือนกันนะฮะ Man เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าไงเดียมันก็ต้องถึงเวลาแล้วนะฮะมันส่งผลมาสักพักแล้ว มันแสดงให้เห็นมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า Activision ก็พยายามยื้อให้เต็มที่แหละว่า เออ เฮ้ย เอาให้เครื่อง gen เก่ามาเล่นได้หน่อยอะไรอย่างนิดนึงนะฮะ ในเวลาเดียวกันผมก็รู้สึกว่าอยากให้เกมที่มันออกมาเนี่ย มันเข้าถึงทุกคนให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่มีตังพอจะอัปเกรดคอมได้แล้ว หรืออัปเกรดเครื่องไป gen ถัดไปได้แล้ว หรือคนที่ยังไม่มีโอกาสสักทีนะ ผมรู้สึกว่าการที่คนได้เล่นเกม เยอะขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีแหละ โอ้ เดี๋ยวนะ ผมจะปิด ไมค์ยังไงดีวะ
सेती खाना खाने गया।
หาละ กูต้อง mute ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้โห แล้วเนี่ยแล้วเล่นกับPC อะไรอย่างงี้นะ ก็นะ ได้เวลา มีข้ออ้างนะฮะ บอกตามตรงว่ามีข้ออ้าง ที่ <laughs> จะเล่นไม่ดีนะ จะว่าไปก็ผมไม่ได้เล่น Call of Duty สักพักแล้วนะ สักพักใหญ่ๆด้วย ไม่ใช่แค่ Call of Duty เฉยๆผมไม่ได้เล่นเกม FPS มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เพราะงั้นผมค่อนข้างจะการันตีได้เลยว่าเกมแรกผมมันจะต้องไก่เกลือตัวแจกแต้มอย่างแน่นอนนะฮะ Alright ผมหาวิธี mute ไมค์ไม่เป็นนะ แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้ก็ตามนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมเลเวล1อยู่ด้วย เพราะงั้นผมไม่สนใจเรื่อง loadout อะไรทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> มีเท่านี้ใช้เท่านี้แหละ มาลองเล่นกันดูนะ จากที่สังเกตเมื่อกี้นี้มันมีอยู่แค่ 2 โหมดนะ เป็นอะไรนะ มอร์ฟิธรรมดากับ hardcore เนาะ อันนี้เป็น team deathmatch ด้วยด่าน Exposo เหรอ
चलो जय माता दी।
มาตาระอุจิฮะ มึง
हाँ हाँ।
กูจะ mute เสียงยังไงเนี่ยชิบหายละ
Team deathmatch. Stay sharp. The guild's up to something.
mute อไม่เป็นอ่ะ ชิบหายละ เอาปืนผมยังไม่มาด้วย เอาเชีย <laughs> ปืนผมไม่มา โอ้ my god นี่มันเป็น texture หรือมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นรั้วใช่ไหมโอเค มองไม่เห็นว่ามันเป็นรั้ว
लौड़ा स्नाइप कर दिया रे। मुझे शॉटगन चला, शॉटगन बढ़िया है।
ผมไม่เจอใคร เลย แม่งอุจิฮะนี่คนชาติไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ my god ผมวิ่งมาผมไม่เจอใครเลย เจอแล้วในสุด โอเค1 kill เรียบร้อย กูรีบ reload อีก <laughs> ตัวปิวเลยทีเดียว เย้ ได้ kill แล้ว โอ้ ผม stim เหรอ ผมนึกว่าเป็นสแกนกรรม
जी जी।
ไปก่อนตกใจเมื่อกี้คืออะไร อ๋อ ผมก็ ว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง <laughs> ตกใจ
Leads ours. Stay on task.
ฟาก ใช่ เรา wall run กันได้นะ อู้แอล GG แล้ว โอ้โห GG ผมเกิดไหม โอ้ my god cluster grenade มึงบ้าไปแล้ว
लेफ्ट से आ रहे हैं यार। लेफ्ट से आ रहे हैं।
แอล
ये राइट पे आई है।
ยิงไม่โดนเลยจ้า ดีโน่1 2 3ผมสไลด์ออกไปทำไม <laughs> เคดีกูไปละ
राइट से आ रहे हैं।
เอ๊ผมรู้สึกว่าการฝึก wall run นี่สำคัญมากนะ แอลยิงใครไม่ตายจ้าทีมเรามีคนแบก ผมอยู่
Enemy UAV detected.
โย่ UAV เลยเหรอ ตามนั้นไหม
Enemy UAV spotted. Enemy UAV neutralized.
Alright.
We got the advantage. Now we have to keep it.
ทำไม
Enemies took the lead.
ผมไม่กด Steam
Make them regret it.
ผมมี X แล้วเหรอ X ผมคืออะไรวะ อาจจะเป็น My
Lead's ours. Stay on task. You're falling behind, Black Ops.
Unlock है।
ทำไมผมไม่เจอใครเลยวะ
TACOM, I need eyes overhead.
Enemies have deleted your Echo unit.
Drop skew on my mark.
ไอเฮียโดนแล้วแบบบูโซ่ <laughs> มันเป็นดีคอย โดนแล้วกู <laughs> ก็อดแบบบูโซ่ no โดนแล้ว เสียงมันอยู่ข้างหน้านี้แหละ ใช่ โอเค ผมยังหูดีอยู่ ไม่ใช่ไปวิ่งตายอย่างเดียว L อันนี้ไม่ได้ยินจริง เขาก็โดดมา แล้วมันเงียบมาก โอเค ตามนั้น
Requesting dog on my grid.
โอ้ มีคนเรียกด็อกโก้มาด้วย เอ้ย มัวแต่ชม มัวแต่กำลังดูว่าเขามีคนเรียกด็อกโก้มา โอ้ ผมท้ายตารางแล้วชิบหายแล้ว ไม่แปลกใจครับ โอ้ ด็อกโก้ ใช่จริงด้วย ไปตามหมาดีกว่า <laughs> ไปเลยเจ้าหนู ชิตระเบิด เฮ้ย got one long shot เร็วเจ้าหมาไปเร็ว ไปเร็ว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  <laughs> The fuck this is the future เราทำงานกับหมา ทำไมผมกระโดด ขึ้นคานนี้ไม่ได้สักที แอลผมยิงอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้ <laughs> เอาว่ะ แม่งเอ้ย ขอโทษทุกคนในทีมจริง กูแม่งเล่นกาก
अबे यार।
เยสมันวอลเบลซอฟอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโหเท่ว่ะ
Threat located.
L L L L
Check your damn fire, fucker!
ใช่ GG ฝั่งนู้นแม่งโหดจริง Top of the leaderboard เลย Fuck bro เชี่ยหน้าหลังกูเลย <laughs> โดดเป็นลิงโดดเป็นกบเลย อ้าวเชี่ยผม เรียบร้อยนี่แหละ wall run มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Shotgun काफी पावरफुल है इसका।
That's a kill.
คือผมจะสไลด์อะนะเมื่อกี้แต่ผมดันไปกด
अच्छा
melee
You are incoming!
ใช่อีกแล้ว melee แล้วกู
मेरे से अच्छा है, मतलब one shot one kill हो जा रहा है।
เออยิงพวกเดียวกันก็มากูหนักแล้วทีนี้
Tossing cluster.
โอ้ my god ดีเทิลแม็กก็
Spotted enemy Echo.
บ้าบอมากเลยนะมัน cluster เนี่ย
Echo unit out.
อ๋อนั่นคือ decoy หรอกเหรอเชี่ยแบมบูโซ่ที่หายเลยหลอกกันไปหลอกกันมาผมกำลังดูอะไรอยู่
क्लोज है भाई, कितनी क्लोज है।
Your Echo unit has been destroyed.
Alright got one.
Hostile confirmed.
แอลจะยิงเขาโดนเขายิงอีก
एग्जीक्यूट कर दिया भाई।
สกอร์ก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะแต่ก็นั่นแหละมีคนแบกผมมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้แหละ จี wall run นี่เป็น mechanic จริงๆนะผมว่าผมได้ยินเสียงคนบนหลังคาเอ้ยกระโดดไม่ได้โอ้ my god ศพเพื่อนผม
अरे गुज्जर मेरे पीछे क्या कर रहा था दिल?
เยอะแยะมากมาย
Hey,
แม่งเอ้ยยิงพวกเดียวกันอีกกู <laughs> หนักแล้ว
Cluster grenade sent.
โอ้ my god แม่งยิงสวนกลับมาเป็นหาผลเลย
Clean it up, Black Ops. This isn't over yet.
แม่งไม่ตายเหรอจีถามจริงเดียวเอง
क्या करते रहता है भाई, तो आवाज समझ में नहीं आता।
Hostiles released a skewer. Hostile UAV established above.
Skewer โอ้ไม่นะ เดี๋ยวหัวผมแตกอีก No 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 <laughs>
Systems compromised. Cut your wires, go to ground.
คือเหมือนรู้ชะตาด้วยนะ คือแบบพยายามจะวิ่งหาที่กำบังแล้วนะ ผมขึ้นแบบ last kill แบบ kill confirm ได้ไหมอะไรแบบนี้ เนี่ย GG GG แบบ GG ที่เป็นชื่อคนนะ ไม่ใช่ good game
fire.
ใช่ นั่นผมนั่นแหละ <laughs> ที่ตายอยู่ตรงเมื่อกี้ คือผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถชมได้ไหมว่ามันยังพอเล่นได้อยู่แต่ว่าก็บอกตามตรงครับว่าแบบ พอมองไปแบบไกลๆหน่อยมันเริ่มไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะอาจจะด้วยความที่ ผม เพิ่งกลับมาเล่นเกมแนว FPS ด้วยมั้งมันเลยรู้สึกว่า ผมยังเฉยๆอยู่นะเมื่อกี้ก็ KD ก็อย่างที่เห็นนะฮะ Alright เดี๋ยวเราลองกันอีกสักเกมอีกสักแมปนะด้วยความที่มันไม่มีโหมดอย่างอื่นอะไรเยอะด้วยเพราะงั้นก็ จับใจตามนี้ไปด้วยนะ ผมได้ magazine มาเพิ่มเหรอ โอเค ค่า 10 ตาย 16 KD 0.6 ตามนั้นครับ ไม่มีอะไรจะอ้างเป็นมากกว่านี้ <laughs> ผมต้องเป็น rank 4ก่อนสินะ ถึงจะสามารถแต่งปืนได้ตามนั้น งั้น มี loadout อะไรให้ฉันดูหน่อยไหม ไม่มี ไม่เป็นไร Kill Streak เป็น Scout Pulse มันคืออะไรวะ อ๋อ ping ศัตรู แล้วก็ Skewer ก็เป็น ตัวจรวดลงมา แล้วก็ Dog Bo Rhino Holy shit สกอร์ 1,300 13 คนเหรอ <laughs> นี่ 13 คนนิดๆ นี่เป็นโรเวอร์เหรอ มันระเบิด หุ่นไอ้รถยนต์ระเบิดเดี๋ยววิ่งไป หาศัตรูนี่เหรอ Grave Maker โอ้โห รูปไม่โหลดสักทีด้วยนะฮะ แต่ก็ตามชื่อนะ อะไรนะ ตัวสร้างหลุมศพนะ Counter UAV UAV RCXC อ่าฮะ ก็ถือว่าหลาย ๆ อย่างมันยังคงเป็นแบบ OG ของ Call of Duty อยู่นะครับ มีเจ้าโบ้เลยแหละที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจนะ น่าเรียกไงไม่รู้นะ Operator ก็ตามนี้นะฮะ โหลดไม่ทันนะฮะ อย่างที่บอก <laughs> ผมต้องปลดระวาง PS4 เร็วๆนี้แล้วจริงๆนะฮะ ก็จริงๆ ทุกวันนี้มีโอกาสเล่นกับมันน้อยมากนะครับอ๋อเป็น Domination โอเค Play for team Play for the win เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ไม่เน้นยิงครับ เน้นทำแต้ม เอาชนะอย่างเดียว วิ่งยึดจุดกันทุกคน
Domination. Control the objective. Locking down Charlie.
Get ready, they'll try to knock us off.
ชอบกด V เดี๋ยวก็ต้องไป ยึดบาโวต่อ
Securing B. We control Zone C.
บา โวไปไงวะโอ้ยชิต
We have the lead. Maintain current posture.
ผมก็หามันอยู่มัน ก็หาผมอยู่
Taking Alpha.
<laughs> เอ๊ะไป บาโวไงวะ
Bravo capture underway. We're losing Charlie. Bravo is ours.
โอเค แต่ชาลีเราโดนได้อย่างนั้น โอ้ย จะเคลี้ยงระเบิด เรียบร้อยแล้ว โอเค ทีมเราค่อนข้าง จะ
Deploy CUAV in my AO. Logging UAV mission request.
รู้ว่า
Losing Bravo.
เราไม่ได้เล่นเอาคิวนะฮะ เล่นเอาแต้มนะ ผมคิดว่าตัวเองมี
Throwing cluster.
tactical อย่างเสมอเลย มันตกลงไปตายวะล่ะคนเมื่อกี้นี้ โอ้ยจะกด X
They are taking C.
แล้วมันคนเทคซีไปไหนแล้ววะ เอ้า ได้อย่างนั้น
Logging UAV request.
UAV ไม่เห็นใครเลย
Ordering skewer launch on my mark.
โอ้ skewer ด้วย
Losing B.
Fuck Holy shit เดี๋ยวว่ะ
We lost B.
ไหน
Taking B.
Cover me! Taking the objective.
อ้ายจะวางตัวรีคอยก็ไม่ทัน ไอ้เราโดนยึดจุดแล้วทุกคนเราคืนมาเร็ว
We're losing Charlie.
ผมได้ยินนะคนนี้แต่ว่าได้ยินในวินาทีที่ผม กำลังจะโดนยิงแล้ว
Skewer release detected. Locking down Bravo. Hostile UAV established above.
Cluster grenade going out. Take out that UAV!
Bravo zone secure.
UAV ถือว่าเปราะมากเลยถ้าแม็กเดียวแล้วมันจะฆ่ามันหมดเนี่ยแต่ว่ามัน60นัดด้วยแหละ magazine เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า UAV เปราะ
Deploying Echo.
โอ้ยผมเห็นโดรนแต่ผมรู้สึกว่าชะตาขาดแล้วนะ ตอนปล่อยโดรนออกมาผมก็รู้สึกว่าชะตาขาดแล้ว เฮ้ยตอนนี้แต้มผมเป็นไงบ้างวะโอเค bottom of the scoreboard เฮ้ย
Losing Bravo. Bravo lost. Hostile skewer inbound.
โอ้ยสกูเบอร์แบบนี้ไม่กล้าออกไปอ่ะ อยู่ข้างหลังผมตอนไหนวะไม่ได้ยินเลย
Enemy scout pulse active.
Authorizing UAV mission.
ไม่ได้ยินเลย
Taking B. Skewer release detected.
นั่น UAV เราอยู่ UAV เขาเนี่ย ยับอยู่กลางหัวผมเลย <laughs>
Securing B.
ต้องไปเอาบาโวคืนแล้วไม่งั้นแต้มห่าง
Do that again in the next round in your fucking face.
ชีสบอล ผมไม่รู้นึกไงนะจังหวะเมื่อกี้ผมควักระเบิด ทั้งที่อยู่ใกล้กันขนาดนั้นผมไม่ควรควักระเบิดมาเลย ขอโทษมัวแต่คุย
Bravo capture underway.
God damn it เก็บให้หน่อยได้ไหม นายคนนั้น ข้ามได้ปะวะ กะแล้วว่าข้ามไม่ได้เอ้ยแม่งเก็บ3ตัวแล้วเนี่ย แล้ว UAV แล้ว
Locking down Bravo.
Tally hostile.
เอ๊ะคนพากย์เสียงตัวละครนี้รู้สึก
Hostile skewer inbound.
จะเป็น คนเดียวกับ
Black Ops took the lead.
นี้แน่เลย
Do not let them keep it.
ในเกม Apex อะ
They are taking C.
Problem solved.
Skewer release detected.
Cluster sent.
แต้มมันนำแล้วนี่หว่า แย่แหละ
Tagging waypoint.
We're losing Charlie.
แม่ง ฆ่าใครไม่ได้เลย
Securing Alpha.
โอ้เพื่อนเราก็แอบมุดไปเอาอัลฟาแล้วนะ
Securing B.
Throwing cluster.
ทำไมผม reload วะ ทำไมผมไม่ยิงมาให้ตายก่อน ไอ้เหี้ยโดนไล่ตูดผม
They are taking C.
อยู่
B locked down.
Enemy drone pulse removed.
What the fuck กด stim รอเลยเมื่อกี้นี้
We lost C. Hostile dog active.
เฮ้ยมันโยนหมาออกมาแย่ละ
Securing Zone A. Losing B.
Your Echo unit has been destroyed.
We're taking this objective.
อยู่เหนือหัวผมเลย
Taking A.
Scout pulse standing by.
Capture complete.
Alpha secure.
Zaveri scanning with scout pulse.
Authorizing skewer flight.
Losing Bravo.
Get me eyes in the sky.
We lost B. Hostile Skewer inbound.
ผมตายกับไอ้สิ่งนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ โอ้ยหมาอยู่ทางขวาเลยยินชัดเจน no กลัว
Locking down Bravo.
Capture in motion. Hold steady. Move up front.
นิดเดียวไม่จะตายแล้ว
Skewer release detected.
แม่ง skewer กูแน่ๆกูแน่ๆกลัวชิบหายเลย
Cluster grenade.
ตาย โอ้โหมันท่องมา
Enemy UAV detected.
scoreboard อีกแล้ว UAV UAV
Tally enemy UAV.
แม่งเปราะมาก
Enemy dog established on your grid.
ด็อกอีกแล้วเหรอ Jesus Christ
Taking B. Securing Charlie.
โบมันหล่นลงมาแล้ว
Hunter killers going hot.
Securing C.
โอ้ยผมมองแทบ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
Establish counter UAV overflight.
มันอยู่ต่อ หน้าผมเลยนะแต่ผม
Logging UAV mission request.
มองไม่เห็น ไอ้วิดีโอนี้น่าจะจบเดี๋ยวความแพ้ผมล้วนๆล้วนๆแล้ว
EMP, get ready.
มันอะไรตามตูดผมอยู่เหรอมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
Bravo capture underway.
ยับครับ ผม
Taking C.
Call of Duty Multiplayer ในรอบหลายเดือนผมยับยุยี่ครับ สั้นๆเลย
Locking down Charlie.
Logging UAV request.
แม่งยิง อะไรวะ
This your first day?
ตกใจนะตกใจไปด้วยอีกคน
Locking down Bravo.
Commencing capture operation. Enemy grenade.
We control B.
ดูดิว่าผมนอนแช่ นอนแช่ได้นานเท่าไหร่วะ
Enemies have deleted your Echo unit.
เฮ้ยเอ้ยพวก เดียวกันอีก
Securing C. All objectives locked down. Hold the enemy back. We're losing Charlie.
พลิกกลับมายากมากอะบอกเลยอะว่าผมว่าไม่มี ทาง
We've lost Charlie.
Hostile pinpoint grenade.
Focus.
แอล
Hostile scout pulse nearby. Hostile skewer inbound.
Skewer อีกแล้วเฮียพอทีเถอะ ลงผมไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว
Enemy with Semtex.
Ordering skewer launch on my mark.
แอล
Get me eyes in the sky.
เฮ้ย ผมทำเต็มที่แล้ว
Taking C.
แม่ง10 กว่าแต้ม
You're the most elite combat assets on the planet.
เอง
Act like it. Bravo lost. We're losing Alpha. Bravo capture underway.
ไปด้วย ผมอยู่บาโบด้วย
Working the
Charlie secured.
เรียบร้อยตายคู่เลย
Authorizing skewer flight.
They are taking C.
Logging UAV request.
ไม่ UAV เหรอ
We lost C. Taking B. Skewer release detected.
ใครยิงกู
Locking down Charlie. Losing B.
แม่งออกไปทางเศร้า เรียบร้อยท้ายตารางอีก
All security personnel report to supervisors for evaluation.
แล้ว แต่แม่ง close เกมเฉยเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มีช่วงหนึ่งอะที่มัน storm all the way to นะก็คือแบบแม่งได้ทุกจุดเลย ผมก็ อ่ะ ก็ ว่าไงดีอ่ะผม ไม่ได้มีประสบการณ์ที่แย่ขนาดนั้นกับ เครื่องเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันก็ ยังพอเล่นได้ไหมก็ยังพอเล่นได้แหละแต่
Hostile cluster grenade.
ไปเล่นเครื่องอื่นอ่ะยังไง ก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่านะครับ
We're starting to come together.
คือ FOV มันก็120แหละ มันยังพอทำได้นะครับ ไม่เหมือนกับ ผมไม่รู้ว่า PS4 ธรรมดามันจะ FOV ล็อก ต่ำกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าณตอนนี้เล่น 120 ผมก็รู้สึกว่า โอเค มัน feel เดียวกันกับ PS5 นะฮะ ซึ่ง การมองเห็นมันก็เยอะ แต่ ความละเอียดเนี่ยสิ น่าจะเป็นประเด็นเลย แล้วก็ FPS ด้วยนะ มันอยู่ที่ 60 มันก็ถือว่าต่ำแหละ ถ้าไปเทียบกันกับเครื่องอื่นๆที่เขาไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ได้ดีกว่านี้นะฮะ อ่ะ ผมว่ายิ่งผมพูดเดี๋ยวยิ่งมีแต่ข้ออ้างนะครับ แต่ว่า ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะยังลองเล่นบนเครื่อง gen เก่านะครับ ก็ภาพประมาณนี้นะฮะวิดีโอนี้ไม่ได้ไปตัดต่อเลย ผมคิดว่าคงไม่เอาไปตัดต่อแหละ ก็ได้อย่างนี้เลยนะครับ อัดเท่าที่มันจะอัดได้แล้วส่วน setting เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามัน มีปรับคุณคุณภาพภาพได้ขึ้นลงขนาดไหนนะ แต่ว่า อันนี้ตามที่มัน default setting มาเลยก็คือ ภาพ ประมาณนี้นั่นแหละ แสงและเงาบางทีโหลด texture ไม่ทันก็คิดว่ามันเป็นองค์ประกอบบางส่วนของฉากแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเล่นพวก Zombie อะไรพวกนี้มันน่าจะมีปัญหานะครับ ถ้า texture บางจุดที่มันสำคัญสำคัญมันไม่โหลดขึ้นมานะฮะ ก็ เดี๋ยว Open Beta น่าจะเริ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันอาทิตย์ตามเวลา คืนวันเสาร์ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะไปจนถึงน่าจะเป็นวันอังคารนะฮะ แต่ว่าผมเองรู้สึก น่าจะมีโค้ดไปแจกใน community ของ Facebook ประเทศไทยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆแล้วโค้ด ของตัวเกม Early Access เนี่ยก็สามารถหาได้ที่เพจของ Call of Duty เป็นภูมิภาคประเทศไทยเช่นเดียวกันนะฮะก็ช่วยโปรโมทเขาด้วยเท่าที่จะทำได้แหละ <laughs> ก็เอาไว้ไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ